ใจหยุดนิ่งนิ่งกันอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะในแง่งของการปฏิบัติจริงๆนั่นแหละก็ทำเพียงแค่ทำความรู้สึกัจจัจเราอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในกลางท้องเพราะเรารู้จักฐานที่เจ็ดแล้วว่าอยู่ตรงนี้ แต่ทำความรู้สึกว่าอยู่ในกลางท้องแม้จะไม่ตรงกระฐานที่เจ็ดพอดีเลยก็ตามอาจจะลืมซ้ายลืมขวาหน้าหลังล่างบนบ้างก็ไม่เป็นไรเอาว่าเอาใจเนี่ยวาทำความรู้สึกอยู่ในกลางท้องแล้วก็กำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาในใจเพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา บริกรรมนิมิตจะเป็นจุดเชื่อมโยงใจให้มาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพื่อให้ใจหลุดพ้นจากความคิดไปในเรื่องราวต่างๆที่แวบไปแวบ,บมานั้นเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีบริกรรมนิมิตกำหนดขึ้นมากำหนดขึ้นมา เป็นเครื่องหมายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ประดุจเพชรลูกที่จริญนแล้วไม่มีตำหนิเลยกลมรอบตัวกลายโดงแก้วพิทศขนาดกันและแต่ใจเราชอบอยู่ที่กลางท้องของเรานะจ๊ะในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่าตรงนี้แหละฐานที่เจ็ด กำหนดบริกรรมนิมิตก็คือการสร้างภาพทางใจด้วยวิธีง่ายๆสบายๆนึกธรรมดาธๆรรค,คล้ายๆกัเรานึกถึงสิ่งที่เรารักเราคุ้นเคยที่เราเห็นอย่างเจนตาจำได้ติดตาติดใจนั่นแหละมาเป็นบริกรรมนิมิต กถึงเพชรสักเม็ดหนึง่งเตแค่ไหนก็ได้แต่ว่ากลมรอบตัวไม่ใช่เจริญในาปเปรียม่มกลมใสๆใส,ส,สเหมือนกับเพชรนั่นแหละสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์นึกอย่างธรรมดาง่ายๆสบาย ลายกงเรานึกถึงดอกบัวดอกกลาบหรือสิ่งที่เราคุ้นเคยนึกธรรมดาไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรชัดเจนไม่มากก็ไม่เป็นไรชัดเจนได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนเพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจเนี่ยมาคลาบเคลียอยู่ แล้วแถวศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้มาอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่เปน็นนานๆครับเดี๋ยวมันหยุดเองแล้วก็ประคองใจในบริกรรมภาวนาภาวนาในใจโดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเราภาวนาในใจว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาโดยไม่ต้องใช้กำลังคล้ายๆเป็นเสียงสำนึกลึกๆล,ล,ละเอียดละเอียดคล้ายบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคยดังขึ้นมาเองโดยไม่ต้องใช้กำลังในการท่อง แเป็นเสียงที่ละอียมืนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ที่มีพลังแห่งความบริสุทธิ์ไม่มีที่สิ้นสุดมาขจัดมดลทินของใจเราให้มันหมดสิ้นไปสัมมาอารังสัมมาอารังสัมมาอารัง ภาวนาเ,าเรื่อยไปจนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนาต่ออยากหยุดใจนิ่งไว้เฉยๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องมาภาวนาต่อเพราะคำภาวนาจะใช้ทำให้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราต้องประคองใจให้อยู่กับเนื้อกับตัวที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าว นึกถึงบริกรรมนิมิตไปด้วยภาวนาไปด้วยถ้าใครคุ้นเคยกับภาพองค์พระแก้วขาวใสเราจะนึกถึงพระแก้วขาวใสแทนดวงใสๆก็ได้โดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันคือเพื่อใจหยุดใจนิ่งๆยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ซึ่งเป็นต้นทางที่ จะไปสู่อายตนานิาพนเรีี่ประคองใจกันไปอย่างเนี้ยภาวนาไปเลยสบายสบายได้ยกปดลูกในตาไปดูถ้าแล้มรู้สึกว่าหัวคิ้วจะย่นตึงนาาัาผากศีษะก็ให้ริบเยเปลือกตาขึ้นมาสักนิดหนึ่งปลือตาแล้วก็รักษา เปอดตาในระดับนั้นแล้วเริ่มต้นใหม่อย่าง,งง่ายๆส่วนมากมักจะมีอุปสรรคอยู่สองประการเป็นหลักๆคือฟุ้งกับตั้งใจเกินไปอันนี้จะเป็นหลักมากกว่าการหลับหรือความสงสัยอะไรต่างๆเหล่านั้นเพราะว่าใจเราคุ้นเคยกับการคิดคิดในสิ่งที่เราคุ้น ุนจนเคยเคยจนชินเพราะนั้นใจมักจะไปสู่สิ่งนั้นเรื่อยๆเ,เพราะฉะนั้นเราจรึงต้องบริกรรมภาวนาสัมมาอรังเรื่อยไปหรือเพเยอะเปลือกตาขึ้นมาสักนิดหนึ่งแต่พอเราหายฟุ้งเราก็เริ่มต้นใหม่หรือตั้งใจเกินไป คือพอะร้ว่าเออเห็นธรรมะแล้วดีมีความสุขเป็นอุปกรณ์ในการศึกษาเรื่องราวความจริงของชีวิตได้ยินคนนั้นคนนี้เขาเข้าถึงกันเลยอยากเข้าถึงบ้างแต่อยากมากเกินไปตั้งใจเกินไปก็จะทำให้เกิดอาการแกล่งตึงแกล้งสังเกตเออ มันจะสภาพใจมันจะทึบตื้อนิ่งๆแต่ไม่ฟุ้งแต่ก็ไม่มีความสุขมันตื้อๆตันๆนิ้วที่เราวางไว้บนหน้าตักมันจะกระดกไหลจะยกท้องจะเกร็งแล้วก็มันจะท้อใจะเพราะเบื่อต้องพยายามนั่งนิ่งเพื่อจะให้ได้สมาธิ อย่างนี้ไม่ถูกหลักวิชานะจ๊ะแต่ถ้าเรานั่งนิ่งนุ่มเบาและเกิดความสบายแม้ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรก็ตามก็ไม่เป็นทุกข์ใจยังคงรักษาใจนิ่งๆนุ่มนม,นม,นมอย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลามันหมดมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน แล้วมีบางส่วนของร่างกายเรามันหายไปมือหายขาหายตัวหายเป็นต้นนั่นก็แปลว่าเรานั่งได้ถูกหลักวิชาแล้วถูกต้องแล้วพอถึงตอนนั้นก็ให้นิ่งเฉยๆต่อไปจะลืมตาอย่าขยับตัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไร บางครั้งก็ตัวยืดบางย่อบัง่งใหญ่บางพองขยายบัง่งล่นไม่มั่งอะไรเหล่านี้เป็นต้นมันตกจากที่สูงก็อย่าลืมตาอย่าขยับตัวไม่ต้องกลัวอะไรบางทีนั่งไปก็มีภาพต่างๆเกิดขึ้นเป็นภาพวิวทิวทัศน์บ้างเป็นภาพอะไรต่างๆที่เราคุ้นเคยบ้าง แต่ว่ามันจะเป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆก็อย่าไปรำคาญใจให้ดูไปเฉย,ยๆเดี๋ยวภาพเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนไปเองภาพสุดท้ายเั่อใจหยุดนิ่งในเบื้องต้นก็จะเป็นดวงใสๆอย่างแล้ก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคือดันเพ็น ยัาอยาขนาดพระทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้นเป็นต้นแต่ลรจะใจหยุดแล้วภาพสุดท้ายในเบื้องต้นหัวใจหยุดแรกมันจะเกิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นภาพอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาดังกล่าวนั้นให้ดูไปเฉยๆจะภาพ น่ารักน่าเกลียดน่าชังไม่อยากได้ก็อย่าไปยินดียินไายภาพสวยสดงดงามก็อย่าไปยินดีภาพที่ดูไมงง่งามก็อย่าไปยินไลยอย่าไปตกอกตกใจยอย่าไปเข้าใจผิดว่ามีมารมามีอะไรต่างๆมาทดลองเราหรือภาพกรรมภาพเวรอะไรต่างๆอย่า,ยาไปคิดคือใจตอนช่วงนั้นอย่าไปคิดเรื่องอะไรทั้งสิ้นดูเฉยๆ ไม่ว่าภาพที่น่าดูหรือไม่น่าดูน่าดูก็ไม่ยินดีภาพไม่น่าดูก็ไม่ยินลายคือเฉยเฉยอัใจนิ่งเฉยทำหน้าที่เป็นผู้ดูที่ดีที่ไม่กํากับเหมือนผู้ที่เจนโลกนี้เห็นการเกิดขึ้นแต่งอยู่และเสื่อมสลายไปของชีวิตของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ตลอดระยะก,กาลเวลาที่ผ่านมาด้วยใจจะเป็นปกติแล้วก็ทําใจให้มันเป็นปกติไม่เห็นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเป็นปกติเห็นแล้วแต่บรรพากล่าภาพกว่าที่เราอยากได้ก็ยังคงเป็นปกติเป็นภาพที่ดีสว,สวยงงงามบภาพ์แต่ประบุเทพธิดาก็จะไปเข้าใจพิดวดาเราไปสวรรค์แล้ว ก็ดูไปเฉยๆก็อย่าไปยินดีอะไรแม้เป็นภาพอะไรที่ใกล้เคียงกับดวงธรรมรงคาพระก็เฉยๆเป็นภาพที่ไม่ดีดูแล้วน่าเกลียดไม่น่าดูก็ดูเฉยๆเหมือนกันอย่าไปยินอะไรนะทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละลูกทุกคอยกิจกรรมความสำเร็จที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว การมีภาพเกิดขึ้นภายในใจไม่ว่าเป็นภาพน่ารักน่าชังแปลว่าเรามีสมาธิมาในระดับหนึ่งแล้วถ้าจิตบริสุทธิ์มันก็จะเป็นภาพที่สวยงามถ้าบางส่วนของจิตยังไม่บริสุทธิ์มันก็จะเป็นภาพที่ไม่สวยงามแต่มันก็เป็นเหมือน ก็จบเงาส่องสะท้อนในเราเห็นว่าใจเราบริสุทธิ์อย่างไหนเรามีหน้าที่หยุดกับนิ่งดูไปเฉยๆอย่างนี้เท่านั้นแหละเดี๋ยวภาพที่น่ารักน่าชังเหล่านั้นมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นภาพที่สดใสสว่างสวยที่จะนำใจให้ตั้งมัน่น เป็นหนึ่งเป็นเอกคตามีอารมณ์ดีอารมณ์เดียวแล้วก็อารมณ์สบายสงัดจากกามจากบาปอากุศลธรรมและความเห็นถูกจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาเองพระนั้นภาพสุดท้ายมันก็จะเป็นดวงใส,ใ,สในจุดเบื้องต้นของหยุดแรกแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของหยุดในหยุด หยุดสองหยุดสามหยุดสี่หยุดอ้ากระทั่งนับหยุดไม่ทวนเข้าไปเรื่อยๆก็จะเห็นไปตามลำดับนี่คือสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องศึกษาเรียนรู้เอาไว้ดีเพื่อที่เราจะได้นั่งเวลานั่งตาลำพังจะได้มั่นใจไม่กลัวบ้าอย่างที่เขาเล่าลือกันไม่กลัวที่จะเห็นในสิ่งที่น่ากลัวไม่กลัวที่ ขาบอกว่านั่งแล้วจะตายไปแล้วไม่กลับหรืออะไรยิ่งกว่านั้นเราจะได้มั่นใจเนี่ยถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้เอาไว้เหมือนหมองูที่จะจับงูเหา่างูจงอาง mm hmm. ก็จะต้องศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติของงูพิษอสรพิษนั้นซึ่งใครในโลกก็กลัวแต่หมองูรู้วิธีเขาก็ไม่กลัวเขาจะจับงูนั้นได้ อาศรมิษนั้นได้อย่างสบายๆระรู้วิธีการนี่ก็เช่นเดียวกันถ้าลูกทุกคนรู้วิธีการอย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วจะเกิดโทษนั้นมันก็จะหมดไปตรงข้ามสมาธินั่นแหละจะทำให้เกิดคุณประโยชน์กับเราเพราะจะเป็นจุดเชื่อมโยงใจของเรากับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้เกิดถึงความสุขที่แท้จริงซึ่งรากฐานแหล่งกำเนดิดแห่งความคิดคำพูดและการกระทำที่ดีนํามาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตและในธุรกิจการงานกับการสร้างบาร,รมีของเราโลกจะสันที่สุขได้ต้องเริ่มต้นอย่างที่เราก่อนชีวิตในครอบครัวจะเกิดความหาสุขไม่ขัดแย้งกันก็เริ่มต้นที่หยุด แรกของใจเราก่อนแล้วจึงจะขยายไปสู่สมาชิกภายในบ้านคนบ้านหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศประเทศเพื่อนบ้านนาน,นาชาติแล้วก็ทั่วโลกทุกสิ่งดังกล่าวที่ดีนั้นเริ่มต้นจากเราทั้งสิ้นเริ่มต้นจากหยุดแรกที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดทั้งสิ้น ซึ่งเราไม่เคยได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้มาก่อนนี่เราเป็นสิ่งที่สำคัญประหยัดสุดประโยชน์สูงในการสร้างสันติสุขหรือสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ให้ฝึกหยุดใจนิ่งๆดังที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องตน้นตอนนี้ให้รู้ทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ